เพิ่งจะคลอดออกมาจากช้างพังน้องแหม่มอายุ 18 ปี ช้างขวัญใจนักท่องเที่ยวฉายาช้าง 20 เล็บ หนึ่งเดียวในประเทศของโรงพยาบาลช้างมูลนิธิช้างเขชิญชาติ วัดห้วยมงคล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานายเสน่ห์พื้นขุนทศควานประจำตัวช้างพังน้องแหม่มเล่าว่าพังน้องแหม่มเป็นช้างปางมาจากจังหวัดสุรินทร์ซึ่งโรงพยาบาลช้างมูลนิธิช้างเขชิญชาติวัดห้วยมงคลขอมาดูแล เนื่องจากพังน้องแหม่มท้องเป็นครั้งแรก จึงอยากให้อยู่ใกล้สัตวแพทย์ และเมื่อ2 วันก่อนพังน้องแหม่มมีอาการผิดปกติ กระวนกระวายและร้องเสียงดังตลอดเวลา กระทั่งกลางดึกได้ตกลูกช้างเพศเมียออกมาอย่างปลอดภัย โดยระยะแรกมีอาการไม่ยอมรับลูกช้าง จนต้องแยกออกไปเพื่อให้พักฟื้น แต่ทั้งช่วงเช้าจึงนำลูกช้างเข้ามาหาแม่ ปรากฏว่าพังน้องแหม่มใช้งวงประคองลูกช้าง และยืนให้ดูดนมได้ ส่วนลูกช้างจากการตรวจของสัตวแพทย์คาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ1 สัปดาห์จึงจะแข็งแรงสมบูรณ์ เบื้องต้นได้เรียกชื่อเล่นของลูกช้างว่าน้องหนึ่งไปก่อนชั่วคราว เพราะถือเป็นลูกช้างตัวแรกของมูลนิธิที่คลอดในวัดห้วยมงคล จากนั้นจะขอให้พระครูประภัสสรวรพินิจเจ้าอาวาสวัดเป็นผู้ตั้งให้ต่อไป
เหตุแผ่นดินไหวที่เฮติตอนนี้